มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับตำบักหุ่งแล้วก็ส้มปลาฟักทอดจากคลิปที่แล้วที่เฮาบอกว่าเฮาสิไปทอดแบบนี้เลยพี่น้อง สีงามงามแล้วก็หอมแห้งตลบอบอวนแห้งพี่น้อง
น่ากินมาก
ฟังเสียงกัดกัดแบบ ยังบ่ใส่กินกับหยัง อืมมีความกรอบไป
ถ้ายังไม่ทอดจะเป็นยังไง
ถ้ายังไม่ทอดมันจะเป็นแบบนี้ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยหนึ่งก้อนหนึ่งกิโลส้มปลาฟัก ป้าแอล ต้นตำรับกว่าห้าสิบปีพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บอิลิเป็นทำมาจากเนื้อปลาจีนล้วนๆไม่มีก้าง สามารถไปกดมาลองมาชิมได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อต่อแหวนเพชรไปพี่น้องมากินแบบทอดดีกว่า
อ๋อนี่มาโชว์มาก เหมือนเหมือนหมู
ใช่ไหม มันหมูยอทอด เนาะ
เอาว่า
นี่พี่น้องทอดมาแล้วหอมๆสวยๆสีเหลืองอุ้ยแบบนี้เลยพี่น้องหอมหอม
ถ้าทอดอ่ะมันจะมีความกรอบนอกนุ่มในแต่ถ้าแบบนึ่งอ่ะก็คือจะนุ่มไปเลย
ใช่กรอบปลาย ถ้าถ้าอยากให้กรอบหลายก็อันหั่นบางๆเด้อ อย่าลืมไปกดมาลองมาชิมกันได้ในแบบนี้เลย
ฉันเห็นเขาทำเหมือนแหนมอ่ะเหมือนแหนมเนืองอ่ะ
รอ
ทอดแล้วก็เอามาทำเหมือนแหนมเนือง
ก็ได้นะเพราะว่ามันทำมาจากเนื้อปลาเหมือนกัน มีวันมีวันที่อย.หมดอายุด้วยพี่น้องของข้าเจ้าสุดยอดอีหลี แซ่บๆรอบที่สองแล้วด้วยเนี่ยมามามา
รอบที่สองแล้ว ดูไปดูมาก็เหมือนหมูยอเนาะ
กับตำหุ่ง มันมันไข่หมูยอต่างกันแค่ว่ามันเปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นปลาสมมันก็เลยเปรี้ยว
ปลาส้มฟัก you know
อืมปลาส้มฟัก
ก็คือปลาส้มสับ
เหมือน ภาษากลางครับภาษาอีสานฟักฟักแหลกๆอืม
ไม่มีก้างนะจ๊ะ
นี่ หอมมากเลยเธอ
ฉันชอบแบบทอดอ่ะอร่อย
เนาะ มาพี่น้องอยากให้ลองให้ซิมกดเอาได้หนึ่งกิโลบ่แพงบ่แพง อืม กับตำหุ่งเข้ากัน
แต่ว่าเราขาดตำบักหุ่งมาได้
แม่น กับกับแจ่วกับบองก็ได้กับแจ่ว แจ่วตาแดงก็ได้
กินเฉยๆก็อร่อย
กินซื่อๆก็แซ่บ
เพราะว่ามันนัวอยู่แล้วค่ะ
แม่น อืม อร่อยมาก
ช้อนไหม
ถ้าบ่ค่าเปรี้ยวนี่ หมูยอ ทำไมเธอ หมูหมูอยู่โรงงานยังถ่วงอยู่อุ้ยกินยังก็ยังมันเป็นแต่แซ่บเนาะเอากับมันแซ่บอีหลีเนาะเธอ อืมเพื่อข้าวเหนียว ทั้งขนมเส้น อืม
แล้วผักชี
อืมนัว แต่ว่าขันไปโดนน่าจะเปรี้ยวเลยพี่น้องเพราะว่ามันสม
ใครชอบเปรี้ยวก็ไว้ อันนี้เราได้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วด้วยนี่
อืมเพราะเขามาใส่ตู้เย็นไว้
มันก็เลยเปรี้ยว
เขาพูดได้ว่าท่านกินก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้พี่น้องมันก็เลยสม ถ้าพูดได้ไปกินสมกะ น้องหวากก็กินเลย อืม
ปลาสมมันก็ต้องกินเปรี้ยว
นั่น ต้นตำรับเลยเด้ หากินง่าย ถ้าบ่ฮู้จักตัวต่อก็บ่ได้กิน อยู่แต่ปลาสมตอน ส้มตำตำยำในกะอะไร
กินยาก เจ้าก็คุ้มกินอยู่หรอกดูดิ
อืม มาเป็นทางเลยบ่ อืม อืม ไปจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากลองอยากชิมปลาส้มฟักป้าแอล ไปกดมาลองมาชิมกันได้ในตะกร้าสีเหลืองส่วนต่อแหวนเพชรหนึ่งก้อนง่ายๆแบบนี้มึงซ้ำหนาข่อยเลย หนึ่งกิโลมีออยวันเดือนปีหมดอายุ อร่อยแน่นอนพี่น้อง ไปกดมาลองมาชิมกันได้จ้าไปจ้าตะกร้าสีเหลืองต่อต่อแหวนเพชรปักให้แล้วไปกดเอา